ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นางสาววิไลวรรณ แสงเปราะ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสุเหร่าคลอง ยี่สิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว นางสาววิไลวรรณ แสงเปราะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ การศึกษาปริญญาตรีคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต อายุราชการ สิบ ปี สาม เดือน สถานศึกษาโรงเรียนสุเหร่าคลอง ยี่สิบ ข้อมูลส่วนตัวด้านการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบเก้า มัธยมศึกษา โรงเรียนหมอนทองวิทยา ปริญญาตรี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่การสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย หรือหน้าที่พิเศษ หัวหน้างานบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หัวหน้างานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม หัวหน้างานตรวจรับอาหารกลางวัน หัวหน้างานโครงการสถานศึกษาสีขาว หัวหน้างานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้างานปัจจัยพื้นฐานยากจน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร นักเรียนได้เรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตรที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ตามข้อตกลงที่หวังให้เกิดขึ้นกับนักเรียน และนักเรียน ร้อยละแปดสิบ มีความรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกันจนนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเป้าหมายมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด สี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ นักเรียนร้อยละแปดสิบได้รับการพัฒนาในการเรียนการสอน โดยใช้สื่อพัฒนาการอ่านในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่มีประสิทธิภาพหลากหลายได้แก่ ใบงาน ใบความรู้ สื่อส่งเสริมการอ่านต่างๆ ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการเรียนรู้ที่ผ่านเกณฑ์ ได้รับการซ่อมเสริมแก้ไขปรับปรุง และพัฒนาจนมีผลการเรียนผ่านเกณฑ์ เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจเกี่ยวกับการจัดบรรยากาศในการเรียนการสอนของครู อยู่ในระดับมาก สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะที่ดีทั้งต่อตนเอง ผู้อื่น โรงเรียน และสังคม ร้อยละหนึ่งร้อย องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล และช่วยเหลือในเรื่องต่างๆจากข้อมูลการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุน การศึกษา นักเรียนยากจน นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ตรงตามความต้องการรายบุคคล และมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูและนักเรียน สาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่หลากหลายตามโครงการและกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้นตลอดปีการศึกษา นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนา มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวิชาการที่โรงเรียนจัดขึ้น เกิดประโยชน์อย่างมีระบบตรวจสอบได้ สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ นักเรียนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีข้อมูลในระบบสารสนเทศของโรงเรียน นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการดูแลจัดสรรทุนการศึกษา ทำให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และการเรียนของนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน สอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นักเรียนร้อยละแปดสิบได้รับการแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาทางการเรียนรู้และปัญหาอื่นๆ ที่พบเห็นอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และได้รับการพัฒนาแก้ปัญหาในการเรียนอย่างต่อเนื่อง สาม การนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นักเรียนร้อยละแปดสิบได้รับการเรียนรู้จากการจัดการเรียนรู้ที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเองของครูอย่างมีคุณภาพเต็มตามศักยภาพ ประเด็นท้าทาย สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสุเหร่าคลองยี่สิบ มีปัญหาในการจดจำพยัญชนะไทยและการอ่านออกเสียงพยัญชนะ ครูผู้สอนจึงคิดหาวิธีเพื่อที่จะแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนเรื่อง การอ่านแจกลูกสะกดคำ โดยใช้สื่อ PowerPoint และใบงานผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสุเหร่าคลองยี่สิบ กลุ่มวางใจ อ่านออกเขียนได้ร้อยละหนึ่งร้อย กลุ่มเด็กไว้ใจ อ่านออกเขียนได้ร้อยละแปดสิบ กลุ่มเด็กห่วงใย อ่านออกเขียนได้ร้อยละห้าสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนสุเหร่าคลองยี่สิบ สามารถอ่านออกเขียนได้ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียน ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สิบสี่ คน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน ขอบคุณค่ะ